ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกำลังจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ต่อไปขอเชิญตัวแทนผู้ธรรมจุดเครื่องทองน้อยหน้าพระ รูปสมเด็จพระพันปีหลวงขอเชิญคุณสาริศตั้งตรงจิต ขอเชิญผู้ประธรรมทุกท่านกราบพระอาจารย์พร้อมกัน วันนี้ ท่านพระครูวินัยธรกิติศักดิ์ โคตมสิสโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมตตามาเป็นประธานเปิดโครงการปฏิบัติธรรม และให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติธรรม กับผมขอกราบอาราธนานิมนต์ พระเดชพระคุณท่านพระครูวินัยธรกิติศักดิ์ โคตมสิสโสได้ให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยความเคารพอย่างสูง
ขอเจริญพร ญาติโยมผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ วันนี้ ถือว่าเป็นการปฏิบัติ ที่ มีพลัง เพราะเรา จะได้แบ่งถวาย ด้วยความจงรักภักดี การปฏิบัติ ธรรมในทางพุทธศาสนาแบบวิปัสสนาถือว่าเป็นการ ปฏิบัติสูงสุด เป็นธรรมะสูงสุด ที่ มีในพุทธศาสนา จะบอกว่าเท่านั้นก็ได้ เพราะว่าจุดหมายสูงสุดใน ที่อื่น จะไปแค่สวรรค์ แล้วก็จบกัน แต่ว่าของพุทธศาสนานั้น ไม่ได้ไปแค่สวรรค์ แต่ต้องการไม่ไปสวรรค์ ถ้าจะบอกว่า ไม่ต้องการ ทั้งบาป ไม่ต้องการทั้งความชั่ว ไม่ต้องการทั้งบุญ ไม่ต้องการทั้งความดี คือไม่ต้องการทั้งดีทั้งชั่วทั้งบาปทั้งบุญ เป็นการตัดหมดเพราะบุญจะนำพาไปสู่สวรรค์บาปจะนำพาไปสู่นรก เราไม่ต้องการกลับมาเสวยสิ่งนั้น และเราก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเสวยในเมืองมนุษย์ในทางดีหรือเปล่า เพราะในมนุษย์ก็ไม่ใช่ว่าจะสุขตลอดบางคนทุกข์ประทมไปตลอดผิดหวังเรื่องนั้นสูญเสียเรื่องนี้ แล้วก็อยู่สวรรค์ก็ไม่ได้หมายความว่าอยู่อย่างอมตะ จะต้องตกสวรรค์แล้วก็ไปนรกได้อีก แต่พุทธศาสนานั้นถือว่า ให้จบไปเลย สำเร็จอรหัต เมื่อสำเร็จอรหัตมันก็จะไม่มีเรื่องความทุกข์ทั้งโลกนี้โลกหน้า นี่คือจุดหมายสูงสุดดับขาดไม่มีเหลือ ไม่มีอยู่ตรงไหน เรียกว่านิพพาน นั้นในหลวง รัชกาลที่ 9 ทรงบอกกับพระที่ปฏิบัติกรรมฐาน ว่าไม่ได้ต้องการไปสวรรค์ เพราะตาม คติความเชื่อทั้งของจีนของไทย จีนก็บอกว่าเป็นโอรสสวรรค์ มาจากสวรรค์กษัตริย์ เมื่อละจากโลกนี้ก็จะกลับคืนสวรรค์จึงใช้คำว่าสวรรคต คตต่อเต่าสะกดแปลว่าไปแล้ว สวรรคตก็แปลว่าไปแล้วสู่สวรรค์คือกลับไปที่เดิมอีก ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกไม่ต้องการอย่างนั้น แต่ต้องการสำเร็จอรหันต์ตัดไปได้เลย ถามหลวงพ่อที่ปฏิบัติธรรม ต่างๆว่า ทำยังไงจึงจะปฏิบัติได้เร็ว เพราะเวลาไม่มีเลยมีแต่เรื่องที่จะทำประโยชน์ให้กับประชาชนเท่านั้นเอง ถ้านั่งรถปฏิบัติได้ไหมนะ หลวงพ่อเกษมเขมโก ที่สุสาน อยู่ในป่าช้าท่านชอบอยู่ในป่าช้าสุสานไตรลักษณ์นะ ท่านก็บอกว่าในรถก็ได้ ปฏิบัติได้เพราะไม่ได้ขับรถนั่งเฉยๆ กำหนดลมหายใจเข้าออกตอนแรกท่านบอก15 นาทีได้ไหม15 นาทีก็ได้ เพราะโบราณบอกว่าช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น หมายถึงครู่เดียวก็ถือว่าเป็นบุญมหาศาล เป็นการสร้างฐาน ต่อยอด ทำให้สำเร็จ มรรคผลได้เร็วขึ้นถ้าเรามี เรื่องนี้อยู่ เราจะเห็นว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ชอบปฏิบัติสมาธิอย่างมาก ไปช่วยพระราษฎรที่จังหวัดไหนท่านก็ถามหาว่ามีพระปฏิบัติกรรมฐานไหมถ้ามีแม้เป็นลูกหลังท่านก็ขับรถไปเองไปปฏิบัติ ดังนั้นญาติโยมมาปฏิบัติถือว่าเป็นการดำเนิน รอยตามพระยุคลบาท ในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อ พระพุทธศาสนาและก็เพื่อตนเองสำคัญ สมเด็จพระพันปีหลวง อาตมามีบุญ ทางผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตจุฬา เพราะว่า ไปมีบทบาทอยู่ที่นั่นเป็นกรรมการสถานศึกษาทั้งฝ่ายประถมและก็ฝ่ายมัธยม แล้วก็ไปสอนอยู่เป็นประจำ ท่านผู้อำนวยการก็เลยพาเข้าเฝ้าพระพันปีหลวงตอนนั้นคือสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่หัวหิน ตอนนั้นประทับใจมากนั่งอยู่ อาจารย์ก็นั่ง อาจารย์นั่งพื้นนะนั่งพื้นไม่ได้นั่งเก้าอี้ ทีแรกยืนอยู่ ทีแรกยืนนะ อาจารย์ยืนอาจารย์ที่ไป แต่เมื่อพระพันปีหลวงเสด็จมา ทรงมีพระอปจายนมัย อ่อนน้อมถ่อมพระองค์มาก มีมัทวะแบบในหลวงรัชกาลที่ 9แปลว่าอ่อนโยนทรงคุกพระชานุคุกเข่าลงกับพื้น อาจารย์ก็เลยนั่งหมดเลยอาจารย์ที่ยืนอยู่นั่งหมด แล้วก็มีพระราชปฏิสันถานนานมากเลย กลับมาก็ยังติดตาติดใจอยู่จนทุกวันนี้ ทรงบอกว่าชอบ สวดมนต์นานๆเป็นชั่วโมงก่อนจะบรรทมก่อนจะนอนเนี่ย แล้วก็ชอบนั่งสมาธินานๆเป็นชั่วโมงด้วย แล้วทุกคืน พอสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยอ่านหนังสือพิมพ์ว่าใครเดือดร้อนอะไรบ้าง เดือดร้อนอะไรก็จะได้ช่วยเขา เราจึงได้ข่าวบ่อยๆว่ารับไว้เป็นคนไข้ในพระองค์ รับไว้เพื่อให้ไปฝึกวิชาชีพที่ศิลปาชีพ ในหลวงรัชกาลที่ 9ทำอะไรพระองค์ก็ทำอย่างนั้น เหมือนเป็นประดุจพระฉายาเป็นเงาเสด็จไปตลอด ฉะนั้นในหลวงปฏิบัติธรรมะปฏิบัติวิปัสสนา พระพันปีหลวงก็ปฏิบัติเหมือนกัน และปฏิบัติได้นาน ญาติโยมทั้งหลาย มาปฏิบัติได้นานและก็ปฏิบัติได้หลายวัน มันเป็นเรื่องที่ น่าชื่นชมว่า เราไม่ประมาทในชีวิต เพราะว่านี่ ก็จะ ออกพรรษาแล้วกฐินแล้ว แล้วก็จะหมดไปอีกเดือนสองเดือนหมดปีอีกแล้ว พระก็จะบอกว่าอ้าวเข้าพรรษาอีกแล้ว โยมบอกเอาปีใหม่อีกแล้วเหรอ คือพรรษาผ่านไปพระก็แก่พรรษาได้มาหนึ่งพรรษามาเพิ่มมาบวก โยม พอปีหมดไปก็บวกปีเข้าไปอีกแล้วได้อีกปีหนึ่ง บวกปีนี่มันไม่สนุกนะ เพราะอายุมันเพิ่ม อายุเพิ่มแทนที่จะดีนะ ความอ่อนแรงมันเพิ่มเข้ามาด้วย เคยวิ่งได้ก็วิ่งไม่ได้ เคยเดินกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วก็ไม่ได้ แล้วก็ คือไปยืนไปอะไรไปดูคอนเสิร์ตไปดูมโหรสพอะไรยืนได้นานๆนะ พออายุมากก็ไม่นาน นั่งสมาธิเคยนานก็ไม่นานเพราะว่าสังขารมันไม่ยอมมันบอกว่าอย่านั่งนานแย่แล้วก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ อันนี้ปวดหลังนี่ไม่เคยปวดมาก่อน ปวดหนักหนาสาหัส ต้องเขียนบทความไปที่อเมริกา ทุกสัปดาห์ เขียนประจำอยู่ 16 ปีแล้ว ข่าวสด USA นะ นั่งไม่ได้ ต้องครึ่งนั่งครึ่งนอน เอาหลังดันเก้าอี้ไว้ ตรงนี้ปวดมาก แล้วก็ปวดมานี่ปวดยาวมาถึงแขน ต้องทนไป เดือนขวาแล้วยังไม่หาย ไปหาหมอแล้ว หมอให้ยามา ให้ยามาก็ เอ๊ะไม่หายเนี่ย ฉันไป5 วันแล้วยาหมดกลับไป พอกลับไปหมอ เอ้า มายา เอายาอีกไม่ได้แล้ว เพราะยาที่ให้ไปน่ะดีที่สุดแล้ว ไม่หายต้องหาวิธีอื่น ก็เลยหาวิธีอื่น บริหารร่างกายบ้าง สรรอะไรต้องก็แบบจีนนะ แล้วก็อัศจรรย์แนวนะ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนเนี่ย หายไป 90% แล้วมาวันนี้ หายไป 90% อันนี้คือ พออายุมากขึ้น ร่างกายอ่อนแอ แล้วก็จะไปวันไหนไม่ก็รู้ ใช่ไหม เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็ตื่น เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวลำบาก เดี๋ยวสบาย เดี๋ยวก็ร้าย เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้า เดี๋ยวต้องมาสู่โลกนี้ อย่าผลัดวันว่าจะทำดีในวันต่อๆไป เพราะโกชัญญามะระนังสุเว ใครจะรู้ว่าความตายมาแต่วันพรุ่ง คำนี้แปลใหม่ แปลใหม่ ใครจะรู้ว่าความตายจะมีแต่วันพรุ่งนี้ แปลว่า พรุ่งนี้อาจไม่มีจริง เพราะความตายนี่มันแป๊บเดียว มันวุบเดียว แล้วไม่คิดว่าจะตายบางคนนะ อยู่ๆก็ตาย ไม่มีอาการอะไรเลย แต่ว่า มีโยมคนหนึ่ง เป็นพ่อของลูกศิษย์ ภรรยาเนี่ยแม่ของลูกศิษย์เนี่ย จะไปตรวจร่างกาย พ่อก็บอกพ่อของลูกศิษย์ก็บอกเดี๋ยวไปด้วยไปเพื่อนไปเพื่อน ไม่ได้อะไรเลยก็ไปเพื่อน พอไปถึงโรงพยาบาลมีอาการแขนตกคอตก แล้วก็อยู่อีกวันเสียชีวิตนะ ไปเพื่อนนะ ไปเพื่อนคนเจ็บ แต่ว่า เสียชีวิตแต่คนเจ็บ ตรวจเสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านได้ คือไม่รู้เลยวันไหนเวลาไหน อันนั้นถ้าผ่านไปวันหนึ่งหมดวันไปวันหนึ่ง ก็จะ ประมาท พระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานบอกอย่าประมาท นั้นญาติโยมที่นี่ไม่ประมาทนะ มาอยู่ทุกเดือนเลยแล้วก็เต็มบริเวณศาลาหมด น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง เพราะสิ่งเหล่านี้แหละเป็นหลักประกันสำคัญ เดือนตุลานี้เป็นเดือนที่ ทำไมแปลกก็ไม่ทราบนะ คล้ายวันเสด็จสวรรคตรัชกาลที่5 วันที่ 23 วันที่ 13 คล้ายวันเสด็จสวรรคตรัชกาลที่ 9 พอ 24 คล้ายวันเสด็จสวรรคต พระพันปีหลวงอีก ตุลาในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรง เคยบอกว่าเป็นวันมหาวิปโยค วันที่ 14 ตุลา แล้วชาวไทยก็มหาวิปโยคเรื่องอื่นๆมากมาย อันญาติโยมทั้งหลายได้มาปฏิบัตินี้ ชื่นชมตลอดอนุโมทนาตลอด ทุกวันนี้ก็ไม่ประมาท ความจริงเนี่ย สอนปริยัติธรรมมานานอาตมาเนี่ยสอนมา น่าจะ40 ปีแล้วนะผ่านมา4เจ้าวาดแล้วสอนพระสอนเณรนะ สอนพระสอนเณร ที่ประชุมก็บอกว่า ปลดเกษียณก็ได้นะอาจารย์ ปลดเกษียณแล้วให้บำนาญว่างั้น แต่ไม่ปลด เพราะยังทำงานได้อยู่ ถ้าหากว่าให้ผ่านไปวันหนึ่งวันหนึ่งได้พรรษามาแต่ไม่ได้ทำงานอะไรเลยไม่ได้ อ้าว สอนต่อไปเรื่อยๆไม่รับเงินเดือนด้วยนะโยม ไม่รับมาตั้งแต่สมัย เจ้าวาดองค์ที่14เอาไปให้มูลนิธิท่านตั้งมูลนิธิช่วยคนยากคนจนแผ่นดินไหวน้ำท่วม เอาไปให้ท่านทุกเดือน พอมาสมัยเจ้าวาดองค์ที่15พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนากร ท่านเป็นอาจารย์สอนบาลีอาตมา ก็เอาไปถวายท่านตลอดสมัยที่เป็นเจ้าวาด และทุกวันนี้ก็ยังให้ สถานที่ต่างๆที่เป็น สถานที่ มีเณร500เรียนบาลีนะวัดโมลี แล้วก็เถรวาทราชวิไลที่พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านสร้างด้วยทุนครั้งแรกเป็น100 ล้านเพื่อให้เณรเรียนหนังสือกัน อยู่ที่อำเภอกำแพงแสน ก็เอาเงินเดือนไปให้ สอนพุทธศาสนาวันอาทิตย์มีทั้งเงินสอนและเงินเป็นฝ่ายผู้บริหารก็ให้หมดให้คืนหมดเลย ให้เพื่อจะเอาไปเป็นประโยชน์ในการ ศึกษาของเด็กที่มาศึกษาธรรมะกัน ชอบเทศเรื่องเวสสันดรแต่ไม่ชอบเป็นชูชก ชอบเป็นพระเวสสันดรก็เลยบริจาค ให้แบบพระเวสสันดรเป็นบุญ เป็นบุญเรียกว่าเป็นทานะใหม่ บุญสำเร็จด้วยการให้ เรียกว่าสั่งสมบารมีไปเรื่อยๆบางคนนี่ ทำไปแล้วเอ๊ะทำไมไม่เห็นได้ดี คืออยากได้ดีแต่ไม่ได้ดีทำเรื่องนั้นเรื่องนั้นก็เพื่อที่จะให้ได้ดี ความจริงก็ดีนะเพราะว่าทำดีถืออาจน่าอนุโมทนาแล้ว แต่ยังสงสัยว่าทำไปแล้วทำไมไม่ได้ดี เพราะเกิดเหตุอะไรกับตัวเองอยู่เสมอๆ ที่จริงความดีมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง ถ้าไม่เข้าใจความดีก็จะนึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ดีหนึ่ง ก็คือทำแล้วถูกดีไหมดีหนึ่งทำแล้วถึงดีไหม ทำดีหนึ่งทำแล้วพอดีไหม ถ้าหากไม่ตามสามอย่างนี้ จะไม่มีทางที่จะได้ดีได้ เช่น ทำดี ถึงดีเนี่ย ทำดีถึงดี เอ๊ะทำไมทำดีไม่ถึงดี ในหลวงรัชกาลที่ 9ทรงเล่าเรื่องคุณทองแดง คุณทองแดงเนี่ย เป็นลูกของมะลิ หมาจรจัดท่านก็เลี้ยงเอาไว้ แล้วก็มะลิก็มีลูกแล้วก็มีตัวหนึ่งซึ่งแสนรู้มากท่านก็ตั้งชื่อคุณทองแดง แล้วคุณทองแดงต่อมาก็พระองค์ก็ไป ให้ไปอยู่ที่วังไกลกังวลที่หัวหินนั่นนะ แล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ในหลวงเล่าละเอียดเลย ว่าที่หัวหินมีต้นมะพร้าวเยอะเพราะอยู่ชายทะเล และมีมะพร้าวแห้ง มะพร้าวแห้งนี่ มันหล่นนะมันหล่นตอนไหนไม่รู้นะใครไปเดินเพลินๆอยู่ใต้ต้นมันหล่นใส่ศีรษะ อันตราย เลยเจ้าหน้าที่ขึ้นไป แล้วก็ไปปิดมะพร้าวแห้งให้ออกไม่หมดในบนต้นนั้น คุณทองแดงเขาก็มองเห็น คนนี้เป็นคนฝึกเขา ให้โดดบ่วงไฟบ้างให้ทำนู่นทำนี่ให้อะไรต่างๆนะฝึกให้แสนรู้ให้ทำอะไรอะไรได้ <coughs> พอเห็นคนที่ฝึกเขาเนี่ยนะคุณทองแดง ปิดมะพร้าว ก็เลยนึกว่าสอนให้ปิดมะพร้าว แต่ว่าต้นสูงไปขึ้นไม่ได้ก็เลยวิ่งไปดูต้นเตี้ย ต้นเตี้ยก็มีลูกเหมือนกันนะ มีลูก <coughs> คุณทองแดงก็เลยไปตะกายต้น แล้วก็เอาขาสองขาแตะมะพร้าว แล้วก็ปิดเหมือนคนที่เคยเป็นครูสอนฝึกอะไรต่างๆปิดคนฝึกนี่ปิดปิดปิด ปิดปิดปิดอันนี้ไม่เหมือนนะทำให้ดูเฉยๆปิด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  แล้วก็พอหล่นลง <laughs> คือไม่ได้ปิดลูกแห้งอ่ะต้นเล็กมันจะไม่มีลูกแห้ง ปิดลูกที่มันยังเขียวอยู่ พอหล่นมาแล้วก็หล่นมาแล้วเอามาทำอะไรเสียของ ข้างในมันต้องมีอะไรกินแน่ ก็เลยเอาฟันกัด ปอกเปลือกปอกเปลือกพอปอกเปลือกแล้วเปลือกมันคมมากมันบาดปาก เลือดไหล ทองแดงก็ปอกไปเรื่อยเห่าไปปอกไปกัดไป มีลูกของทองแดงแล้วตอนนั้นนะ พระเจ้าอยู่ ในหลวงรัชกาลที่ 9แม้ก็ตั้งชื่อน่ารักนะ ทองหยอด ทองหยิบฝอยทองตั้งชื่อเหมือนขนมเมืองเพชรเนี่ยอาตมาอยู่เมืองเพชร ก็ ทองหยอดฝอยทองคุณทองหยอดฝอยคุณฝอยฟอง ทำตามแม่หมด แล้วก็ปิดลูกมะพร้าวมาแล้วก็ปอกเหมือนแม่ แต่พอเปลือกบาดปาก ไม่ปอกต่อ ไม่ปอกต่อแล้ว เพราะมันเจ็บนี่ไม่รู้จะปอกทำไมต่อมันบาด แต่คุณทองแดงแม่ไม่หยุดปอกจนได้กินน้ำกินเนื้อนะฟันแข็งแรงมากนะ ทีนี้มาดูว่า น้ำมะพร้าวคืออะไร น้ำมะพร้าวคือดี แต่ไปไม่ถึง เลยไม่ได้กินคือไม่ได้ดี น้ำมะพร้าวคืออะไร น้ำมะพร้าวคือประสบความสำเร็จ แต่ไปไม่ถึงน้ำถึงเนื้อเลยไม่ประสบความสำเร็จ เหมือนบางคนเนี่ย เจอเปลือก พอปอกเปลือกมะพร้าวแล้วคนแรกของโลกยังไม่รู้กินได้เปล่า พอปอกไปแล้ว เอ๊ะไม่มีอะไร มะพร้าวนี่ไม่มีอะไรมีแต่เปลือกมีแต่กาบก็เลยโยนทิ้งไปเลย นี่ยังไม่ถึงดี อีกคนหนึ่งมาเจอลูกมะพร้าวก็ปอกแบบเขาแต่ปอกต่อไปอีก คนแรกพยายามสักเดือนหนึ่ง คนต่อมาพยายามต่อไปอาจจะเหมือนนะพยายามสักปีหนึ่ง ปอกไปจนหมดจงไปถึงกะลา เอาฟันกัดกะลาดูมะพร้าวกินไม่ได้แข็งมากเดี๋ยวฟันหักแล้วโยนทิ้ง คนนี้พยายามนานฝ่าเพื่อน วิริยะ คือขยันนาน ขันติอดทนก็นานฝ่าคนแรกแต่ล้มเหลวทั้งคู่นะ ล้มเหลวทั้งคู่เพราะมันยังไม่ถึงเนื้อถึงน้ำ ยังไม่ถึงดี แต่คนต่อมาปอกไปเรื่อยๆปอกไปเรื่อยๆไม่รู้สึกว่าลำบากเจอของแข็งเจองานแข็งเจอข้อสอบแข็ง ข้อสอบแข็งแล้วก็ไม่อยากจะเรียนต่อแล้วเรียนไม่ไหว ตอนที่ อยู่เนี่ยไม่อ่านหนังสือไม่ทำการบ้านไม่อะไร พอวันสอบก็ไปหาที่บนบานศาลกล่าวขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้สอบได้ สอบตกก็เลยเลิกเลย ทำงานก็เหมือนกันไม่ประสบความสำเร็จสักทีนึง ก็เลยไปต่อไม่ได้เพราะถือว่ามันงานแข็งงานยาก ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นที่เลิกทาสให้ประเทศอเมริกา ล้มเหลว12 ครั้งนะไม่ว่าสมัครอะไรเขาไม่เลือกวุฒิสมาชิกสมัครอะไรไม่เลือกเขาแล้วเขาไม่เลือกเขาแล้วนะ ล้มเหลวหมดล้มเหลวความรักล้มเหลวเรื่องการที่ ที่ดินสูญเสียหายไปเนี่ยนะ แต่ไม่หยุด ไปเรื่อยๆจนถึงกะลาแล้วทุบกะลาแตก ได้เป็นประธานาธิบดีที่คนรักมากที่สุดในอเมริกาเลิกทาสรัชกาลที่5ก็ต้องเลิกทาสเป็นที่รัก คนอเมริการัก ลินคอล์นคนประเทศไทยรักรัชกาลที่5เพราะว่า ประกาศเลิกทาสเราไม่ต้องเป็นทาสจนถึงวันนี้ ดังนั้น การที่ปฏิบัติจนถึงดีก็คือไม่หยุด ไม่มีใครล้มเหลวมีแต่ล้มเลิกต่างหาก เราท่องเป็นคติไว้ พระพุทธเจ้าท่านล้มเหลวมา6 ปีนะ ไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่ไม่เคยล้มเหลวนะ ออกไปบวชนี่เอาฟันกัดฟันเอาลิ้นดันเพดานนานมากเลย6 ปีเต็มมันไม่สำเร็จแต่ไม่ถอดใจกลับวัง พอมาสุดท้ายได้ยาคามาจากโสธิยะและมาปูใต้ต้นโพต่อไปนี้ถ้าไม่สำเร็จเอ็นเลือดหนังเหือดแห้งไปตายอยู่ใต้ต้นโพก็ยอม คนที่พูดกับตัวเองว่า ไม่ ทำไม่ได้ล้มเหลวไปทั้งหมดล้มเหลว 100% แต่คนที่บอกว่าทำได้มันสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะถ้าบอกทำไม่ได้ก็ไม่ทำเลย ไม่ทำอะไรเลยแต่นี่บอกใจในใจบอกทำได้ พระเจ้าตอนนั้นยังไม่เป็นพระเจ้าบอกทำได้ท่านก็ไปนั่ง แล้วสำเร็จในวันวิสาขะ ก้าวแรกที่พลาดพลั้งคือก้าวหลังที่มั่นใจก้าวสองที่พลาดไปคือก้าวใหม่ที่มั่นคงนี่สำคัญมากนี่ถึงดี ถูกดีแล้วก็พอดี อธิบายไม่ทันหมดเวลาเลิกก่อนแล้วค่อยมาวันหลัง วันนี้ขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายที่มาปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบให้กับตนเพื่อประโยชน์ตนหิตายะสุขายะนะ เพื่อประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ผู้อื่นวันนี้เพื่อตนและ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนำบุญใหญ่ของเราถวายพระพันปีหลวงด้วย ถือว่า วันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดการปฏิบัติธรรมรุ่นนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด จึงขออนุโมทนา ให้ญาติโยม ประสบความสำเร็จในทางธรรม พ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอเชิญ คุณวรมนภาบุญศรี คุณขายจันทร์ชัยชิด จิตอาสา สำนักปฏิบัติธรรมเป็นเจ้าภาพถวาย จตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านพระครูวินัยธรกิติศักดิ์ โคตมสิโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ไม่เห็น
เดี๋ยวอันนี้ก็เหมือนเดิมโยม มาบรรยายทีไรตั้งแต่สมัยเจ้าวาดองค์ที่15อาตมาก็คืนให้เพื่อเป็นค่าอาหารให้โยม ทานกันตอนพักนะแล้วก็ให้ถวายพระอาจารย์ด้วย อันนี้มีพิเศษทุเรียนของโปรดเหมือนกันนะเนี่ย วันเกิดพอดีนะศรัทธาโสถีพระวันตุเตโยมสาธุสามครั้ง
สาธุ สาธุ สาธ
สาธุให้โยมวันเกิด
ุ ต่อไปขอเชิญ ทุกท่านกราบพระอาจารย์พร้อมกัน ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านพระครูวินัยธรกิติศักดิ์ โคตมสิโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ที่เมตตามาเป็นประธานเปิดโครงการปฏิบัติธรรมและให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติธรรมด้วยความเคารพอย่างสูง